ร่วมงานบุญทอดกฐินพระราชทานนะคะ ต้องบอกว่าเป็นงานบุญใหญ่จริงๆค่ะนำทีมในคนบันเทิงใจบุญนะคะ
สาธุ
อย่างคุณแม่บานเย็นรากแก่นค่ะ
อืม
พี่แคนดี้รากแก่นนะคะ รวมไปถึงพี่ธัญญ่าธัญเรศก็ไปด้วยนะคะ
ค่ะ
ที่วัดเขาสูงแจ่มฟ้าจังหวัดกาญจนบุรีนี
โอ้โฮ สวย่งามจ้ะ
แต่งชุดไทยแบบนี้ไปเลยนะคะ แล้วต้องบอกว่าเมื่อวานนี้โอ้โหแดดค่อนข้างแรงนะคะ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าคนบันเทิงใจบุญนะคะ สู้แดดไปเลยค่ะ
จ้ะ
โดยตามที่เห็นหน้าจอนะคะ เมื่อวานนี้ทั้งสามขั้นค่ะ ได้แต่งกายมาด้วยชุดไทยสวยสดงดงามจริงๆค่ะ
พี่ธัญญ่าสวย
แล้วบอกเลยนะคะ บรรยากาศเต็มไปด้วยรอยยิ้มแห่งความสุขค่ะ เรียกว่าอิ่มบุญสุขใจของคนที่เดินทางมาร่วมงานกันแบบว่าแน่นวัดกันเลยทีเดียวค่ะ
โอ้โฮ
โดยพี่แคนดี้ของเราเนี่ยค่ะโอ้โห ชุดนี้สวยมากจริงๆนะคะ
ค่ะ
มาถึงนะคะก็รับบทเป็นนางรำเลยค่ะ
อืม
รำถวายพ่อปู่พญานาคนะคะ เป็นการเอาฤกษ์เอาชัยก่อนเข้าสู่ช่วงพิธีสงฆ์ด้วยนะคะ บอกจำนวนยอดกฐินในครั้งนี้ก่อนเลยละกันนะคะคุณผู้ชมก็คือ สองล้านสองหมื่นเจ็ดพัน บาท กองใหญ่มากจริงๆนะคะ
ค่ะ
ถือว่าเป็นกฐินที่แบบว่าโอ้โหปังจริงๆ แล้วก็เป็นความตั้งใจของทุกคนที่อยากจะช่วยวัดตรงนี้จริงๆค่ะ
จ้ะ
ก็กฐินครั้งนี้นะคะ ถวายเป็นพระราชกุศล แล้วบอกเลยเมื่อวานนี้นะคะ แม่บานเย็นพี่แคนดี้แล้วก็พี่ธัญญาเนี่ยอิ่มบุญสุดๆค่ะเพราะว่าทั้งสามท่านเนี่ยยังได้ร่วมกับเจ้าภาพในงานครั้งนี้นะคะ
อืม
ค่ะ
โปรยทานให้กับผู้ที่มาร่วมงานกว่า
นี
สองแส่น บาทด้วย
โอ้ คึกคัก
เก็บเป็น
โอ้โ
มากเลย
เงินขวัญถุงเป็นเงินมงคลกันไปเนาะ
ห ใช่นะคะ หลังจากนั้นนะคะ พี่ธัญญาก็มีเรื่องราวของตัวเลขมงคลมาฝากแฟนๆรายการบันเทิงไทยรัฐโดยเฉพาะอีกด้วยนะคะ เพราะว่าพี่ธัญญาได้จุดธูปตัวเลขมาฝากค่ะ
ค่ะ นี่
ส่วนตัวเลขบอกคุณผู้ชมเลยนะคะว่าดูกันเอาเองค่ะ เพราะว่าต้องใช้คำนี้
ค่ะ
อืม
ตาดีได้ตาร้ายไม่มีโชคนะจ๊ะ
อ้าว
โอ้โฮ
เพราะว่ามันลางเลือนซะเหลือเกินนะคะ แต่ว่าคนในงานเมื่อวานเนี่ยช่วยกันส่องค่ะเพราะว่าดูใกล้ๆดูของของจริงอะนะคะ
อืม เขาว่ายังไง?
เออเขาบอกว่านะคะเป็นเลขหกศูนย์
อืม
ฮะ
ส่วนตัวนะคะดิฉันก็มองด้านล่างอ่ะโอ้แต่ต้องมีศูนย์และสักตัวนะคะ
มันมองยากเหมือนกันเนาะอืม
แต่ก็แล้วแต่คุณผู้ชมแล้วแต่จะมองเห็นเลยละกันนะคะ
จ้ะ
และหลังจากจบงานนะคะ คุณแม่บานเย็นก็ยังได้ร้องหมอรำอวยพรทุกคนที่มาร่วมงานบุญในครั้งนี้ด้วยค่ะ
มากล้น ขอให้สุขีมันเสมอมันคือเก่าอย่าได้ขู่ล้นเศร้าเงาง่วงให้สวงหายนอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนคุณแม่อยากจะขออวยพรให้กับคนที่คิดจะมาทำบุญนะนะคะก็ขอแค่คิดก็ขอให้ได้
ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญประสบความสำเร็จร่ำรวยเงินทองคิดอะไรก็ขอให้สมปรารถนาทุกๆท่านเลยนะคะ สาธุค่ะ
อืม
สาธ
อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ โอ้โ
ุ
กับแม่ด้วย
หนะ
สวยกันทุกแม่เลยนะ
นะคะกลายเป็นสายลับไปแล้วไป
เออ
อืม
ไหนก็มีแต่คน
เห็นไหมอิ่มบุญ
แต่ใดๆ
ขอให้รำ
รับบุญ
ดิฉันตะลึงแม่บานเย็นว่าสวยแล้วนะพี่
ก็ ถือว่าเรา
ค่ะ
ธัญญารอบนี้หน้าเด็ก
ร่วมบุญในสิ่งที่
จร
เด็กเนาะ
โอ้นะ
ิง
หน้าใสมากเลยอะ
เออสวยจริงๆเลยอะ
ค่ะ